ครับเชิญท่านเรวัตตามด้วยท่านนฤทธิ์ ขำนุรักษ์นะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนายแพทย์เรวัต วิสุทธิเวชท่านประธานครับวันนี้ผมได้รับการร้องเรียนจากเจ้าของโรงแรมร้านอาหารผับบาร์และสถานบันเทิงที่บางละมุงพัทยา ว่าเดือดร้อนอย่างหนักจากมาตรการล็อกดาวน์ของศบค และ จังหวัดชลบุรีครับเพราะว่าต้องปิดร้านสามทุ่มและห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาถามผมอย่างนี้ครับเขาถามผมว่าเอ๊ะโควิดเนี่ยนะฮะ พอหลังสามทุ่มปุ๊บเนี่ยมันติดปั๊บเลยเหรอ นะฮะผมก็ตอบไม่ได้นะครับ เอ่อเขาถามว่าหกโมงจนถึงสามทุ่มเนี่ยโควิดไม่ติดเลือกเวลาติดอย่างนั้นใช่ไหมครับ กับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าไปซื้อที่เซเว่นอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไปนั่งวงล้อมกันอะไรเนี่ยก็ไม่ติดแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาจัดที่นั่งห่างๆนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งไม่ใช่ห้องแอร์เนี่ยโควิดเลือกติดเลย นะฮะผมก็เลยบอกว่าผมไม่ทราบแล้วครับไอ้คำถามแบบนี้ต้องไปถามหมอที่ศบคนู่นเพราะว่ามันไม่ใช่ผมที่เป็นคนออกกฎอันนี้นะครับ เอ่อเขาเดือดร้อนเพราะว่าเขาขาดทุนแล้วเขาก็เลยต้องปิดร้านปิดกิจการคนก็ตกงานเป็นจำนวนมากผมเนี่ยเคยไปรอบแรกไปแจกอาหารปรากฏว่า ต้องแจกอาหารตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับจนตะวันตกดินเนี่ยแถวยังไม่หมดเลยครับหลายหมื่นคนที่ตกงานเพราะอะไรเพราะ พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวครับผลกระทบจะรุนแรงมากคนจะตกงานแล้วก็เดือดร้อนอย่างหนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาเลยขอให้ผ่อนคลายมาตรการผมก็เลยไปพิจารณาอย่างนี้ครับว่าก็ไปดูตัวเลขว่าบางละมุงเนี่ยแม้ว่าจะเป็นพื้นที่สีแดงเข้มก็ตามแต่วันนี้เนี่ยนะครับ ผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสามสิบแปด และ ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเลยคือผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยเป็นศูนย์ตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะกราบเรียนผ่านท่านประธานเนี่ยไปยังจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งจริงๆแล้วผู้ประกอบการก็ได้มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับใดๆก็ฝากว่าขอให้ผ่อนคลายมาตรการเพื่อผ่อนคลายความเดือดร้อนของผู้ประกอบการที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีด้วยครับขอบพระคุณครับ